สวัสดีครับ วันนี้เราได้ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งมาจากเว็บของ Lazada นะ เป็นอะไรเรามาดูกัน ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร ลืมมันหลายร้าน อันนี้คงจะเป็นเคส ป้องกันการถลอกของกล้อง โกโปร เก้า ตามนี้ ก็ ลักษณะการแพ็คก็ แพ็คมาเรียบร้อยดีนะ มีแจ้งเตือนด้วยระวังของแตก <laughs> โอ้ดีจัง <laughs> ระวังของแตก ได้มาก็เป็นรูปลักษณ์กล่องเล็กๆ มี นี่ หมดแล้วไม่มีอะไร แค่นี้เอง เนาะก็ สมราคา ร้อยกว่าบาท ร้อย ร้อยเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับพร้อมส่งก็รวมแล้วเป็นร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เป็นตัวป้องกัน กล้องโกโปรเก้า ก็มี แท่นอยู่ด้านบน เป็นพลาสติก ก็แข็งแรงดีพลาสติกแข็งแรงดี มีแท่นจับมาให้ตัวนี้ด้วย นะใส่กับพวกหมวก กันน็อก หรือ อะไรก็แล้วแต่เราจะไปติด นะให้มาพร้อมกับ แหวนล็อก ที่เป็นด้ามน็อต ตามนี้ น้ำหนักเบานะแต่ก็แข็งแรงนะนี่แข็งแรงอยู่ แล้วก็แท่นจับกับ ตัวยึด พับไม่ได้ แล้วด้านบนก็จะมีช่อง สำหรับไว้ให้ไปกดตัวรีโมทที่ตัวกล้อง นะครับ ด้านข้าง ก็เป็นแบบนี้ ด้านข้างด้านนี้ที่จะเปิดฝาแบตเตอรี่ เนาะ เปิด ด้านหน้าก็มีกรอบเล็กน้อย นี่เอง ก็ดูดีอยู่นะ แข็งแรง พลาสติก แต่แข็งแรงอยู่ ครับด้านล่างก็แค่นี้ แล้วเขาเปิดยังไงไม่รู้ ตัวเปิดเป็นสปริง นะ นี่ เป็นสปริงเงี้ยแต่เปิดไง เดี๋ยวผมลองดูก่อน <laughs> เพิ่งได้มา โอ้โห แค่นี้เอง ปั๊บ นี่ เรียบร้อย นี่ เวลาปิดก็ไม่ต้องไป นี่มันล็อกเองอัตโนมัติ แค่นี้นะครับ นี่ ล็อกพัวเลย ป๊อกแก๊ก เวลาเปิดก็ดันไปทางซ้ายมือของเรา เนาะ เนี่ย เปิดปั๊บ นี่ไง เปิด เดี๋ยวเราลองเอากล้อง มาใส่ดู เนี่ย เวลาปิดก็แก๊บแค่นี้เนาะ แล้วก็หา ไม้เชลฟงเชลฟี่อะไรก็ว่านไป เอามาใส่เนาะ เดี๋ยวเราลองเอาตัวกล้องมาพิจารณา ในการใส่ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองเอาตัวกล้อง มาประกอบดูเนาะ กล้องโกโปรตัวนี้ ก็ปลดตัวนี้ออกแล้วก็เปิดฝา หนึ่งเนาะแล้วค่อยๆใส่เอา กันตัวกล้องเป็นรอย ก็ปิด กับ เรียบร้อย ปุ่มเปิด เปิดติดแล้ว ตัวนี้ก็สำหรับกดเรคคอร์ดกล้องอะไรก็ว่านไป ตัวนี้ก็สำหรับใส่แฟลช ก็ ลองใส่ดู นี่ ติด แฟลชกล้องเข้าไป โอเคไหม ไม่พ้น ปั๊บ เปิด โอเคใช้ได้ ตัวนี้ก็ เราจะไปใส่กับ หมวกกันน็อกหรืออะไรแล้วแต่เราเนาะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน เรียบร้อย ก็ไม้เจลฟี่ นี่ ก็ไว้สำหรับป้องกัน ตัวเคส สักนิดหนึ่ง เนาะเวลาเราอาจจะ ออกไปทำกิจกรรมของเราอะ แต่ถ้าตัวนี้มันจะติดด้านเราเปิดไอ้นี่มันก็คงจะเปิดแบบไม่ได้ นี่เปิดได้อยู่ แต่ทีนี้เราก็ลองสับข้างดู สับเอาด้านนี้มาอยู่ฝั่งนี้ ด้านที่จะใส่แท่นยึดเกลียวเนาะ นี่ เรียบร้อย ก็ปรับเงยมุมแล้วแต่เรา นะครับ นี่ปรับนี้ ก็แล้วแต่เราเนาะ เรียบร้อยแล้ว ก็ย้ายฝั่ง ฝั่งนี้เราจะได้เวลาเราแบตเตอรี่หมดเราก็เปิดหยิบเอาแบตออก ง่ายนิดเดียว ปิด จบ เปิด วับ โอเค ใช้ได้ นะครับ สำหรับ เคสป้องกันการ กระแทก ให้กับตัวกล้อง เป็นวัสดุพลาสติก ราคาไม่แรงเท่าไหร่เนาะ ตามที่ได้แจ้งไปเนาะ ก็ถือว่า ดี น้ำหนักเบาก็ดีอยู่ นะ มีช่องกดง่าย นะครับ เรคคอร์ด นะครับ กดปรับอะไรได้สบาย ไม่ต้องห่วงเนาะ สบายครับ ก็ ผมมีแค่นี้แหละสำหรับอุปกรณ์กันกระแทก ตัวกล้อง นิดนึงนะครับ สวัสดีครับ